สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักที่คาดผมกันค่ะ ใช้ไหมพรม4พลายเส้นขนาด 2.5 มิล หรือใช้ไหมชนิดอื่นก็ได้นะคะ เข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 3/0 ถักโซ่ทั้งหมด 12 โซ่ค่ะ แถวที่ 1 นับโซ่ลงมา 4 โซ่ ถักพอ1คอในโซ่ที่ 4 ค่ะ ถักพอ1คอลงทุกหลักโซ่ค่ะ รวมทั้งหมดจะมี 10 หลัก ถักโซ่ 3 พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แถวที่ 2 ถักพอ1คอลงทุกหลัก เท่ากันค่ะกับแถวแรก ถักโซ่ 3 พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แถวที่ 3 ถักพอ1คอบนหลักถัดไปทั้งหมด 4 หลักค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป 15 โซ่ แทงหัวเข็มผ่านไหม2เส้นบนหลักพอ1คอค่ะ เลื่อนห่วง ด้านข้างถักพอ1คอลง 5 หลักค่ะ ถักโซ่ 3 พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ แถวที่ 4 ถักพอ1คอบนหลักถัดไป 4 หลัก ถักควักธรรมดาลงในโซ่ทั้งหมด 16 ครั้งค่ะ ถัดไปถักพอ1คอลง5หลักค่ะ ถักโซ่3พลิกงานค่ะ แถวที่5ถักพอ1คอลงบน4หลักถัดไปค่ะ ถักโซ่15ด้านข้างถักพอ1คอลง5หลักเท่ากันค่ะ ถักโซ่3พลิกงานค่ะ แถวที่6ถักพอ1คอในหลักถัดไป4หลัก ถัดไปถักควักธรรมดาลงในโซ่ค่ะทั้งหมด16หลัก ถักพอ1คอลงบน5หลักถัดไปค่ะ ถักโซ่3พลิกงานกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะงานจะพลิกกลับไปกลับมานะคะด้านข้างถักเหมือนกันค่ะ ถักโซ่15ด้านข้างงานก็จะถักเหมือนกันทุกแถวค่ะ ถักสลับกันขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ความยาวตามต้องการค่ะ จบงานแล้วถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมค่ะ งานจะมีสองด้านค่ะ ให้เราจับงานด้านที่เราเริ่มต้นถัก จับงานสอดเป็นโซ่ขึ้นไปจนครบค่ะ เย็บกระดุมติดให้เรียบร้อยค่ะ คลิปนี้เป็นตัวอย่างค่ะ ท่านปรับขนาดไซส์ให้เข้ากับรอบวงศีรษะของท่านได้ค่ะ สวัสดีค่ะ